สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2565 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะฮะ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วเนาะ5แท่งนะครับก็ 2,000 กว่าจุดนะฮะ เมื่อวานนะฮะเราบอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกนิดนึง แต่เปอร์เซ็นต์การขึ้นจะมีไม่เยอะแล้ว เพราะว่าเข้าสู่ในโซนที่เรียกว่า super over แล้วนะครับ ผลปรากฏว่านะฮะก็ปิดแท่งแดงไปนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับ บอกว่าอยากจะย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุดนะฮะเพราะโดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นจะมีเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็คือการเบรกย่อแล้วนะครับ นะฮะแต่สังเกตนิดนึงนะครับว่าเขากลับตัวในโซนซูเปอร์นะครับทางนี้นะอย่างน้อยนะฮะเขาจะต้องทำการพักตัวก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ จะต้องใช้เวลาในระดับหนึ่งเลยทีเดียว เพราะว่าอันนี้มันเป็น time frame ที่เป็น daily เนาะนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังคงเป็นรูปเนินนะฮะนั่นก็หมายความว่านะฮะเขายังเป็นรูปเนินเล็กๆอยู่ก็คือเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นเล็กๆอยู่ เพราะว่าอย่างน้อยนะฮะเขาก็อยู่เหนือแนวเส้นจิตวิทยาของเรานะฮะ ส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับ แรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงอาจจะลดลงบ้างตามกลไกของตลาดเป็นเรื่องปกตินะฮะตรงนี้นะฮะนะเราเรียกว่า demand effective expansion อันนี้ค่อนข้างจะเห็นชัดแล้วนะครับ เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ เอาตรงนี้เนาะนะฮะหากคุณกำไรสักประมาณ 3,000 จุดนะครับมีใครบ้างที่ไม่อยากเป็นนะฮะเราเรียกว่า demand effective expansion ทำให้ตลาดเกิดการฟูเมื่อมีแรงซื้อมากเกินไปนะครับ มันจะมีแรงขายออกมา อันนี้เป็นเรื่องปกติในเรื่องของจิตวิทยาการเทรดนะครับ ส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับ ในระยะใกล้นะครับ อาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับ แล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อ เมื่อในระยะใกล้นะครับ บอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะตอนนี้เป็นการ จบรอบสัญญาณนะครับทำให้รอบสัญญาณนี้นะฮะเดินทางมาแล้ว 25 แท่งก็ประมาณ 2,000 กว่าจุด ราคาที่ดีที่สุดนะครับก็ประมาณ 3,000 เกือบ 4,000 จุดนะฮะเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า เขาอยู่ในโซนที่เรียกว่า over นะครับ ผลปรากฏว่านะครับก็ลงมาเบรกจริงๆนะครับ ลงมาพักตัวก็คือการจบรอบตรงนี้เป็น Action Market นะฮะ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับบอกว่าขออยากจะลงได้อีกนิดนึงแต่เปอร์เซ็นต์การลงจะไม่เยอะแล้วนะครับเพราะว่าอยู่ในโซนที่เรียกว่า oversold แล้วนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะแต่ตอนนี้ก็เหมือนไม่อยากจะขึ้นแล้วนะกำลังจะสู่เข้าโหมดของการ พักตัวนะครับแบบนี้นะฮะเป็นการพักตัว ส่วนตลาดนะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงแล้วนะครับแรงซื้อแรงขายนั้นอยู่ในโซนที่เรียกว่านะครับอ่อนแรงนะฮะแล้วก็มีแนวโน้มจะลดลง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับในระยะใกล้นะครับขอฟอร์มตัวอีกสักชุดหนึ่งก่อนเพราะว่าชุดนี้จะต้องเป็นชุดที่อยู่ปลายเทรนหรือว่าชุดเบรกนั่นเองเพราะว่าเทรนด์นี้นะครับเดินทางมาแล้วเกือบ2อาทิตย์แล้วนะครับ2 week ดังนั้นจะต้องมีการพักตัวหลังเอฟเฟกต์อันนี้เป็นเรื่องปกติ นะครับ ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับแต่เกิดจาก Action Market นะครับตอนนี้นะฮะเดินทางลงมาแล้วนะครับก็สักประมาณนะฮะ7แท่งก็ประมาณ 400-500 จุดนะครับยังติดเส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีเหลืองอยู่นะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะฮะแต่เปอร์เซ็นต์การขึ้นมันก็จะมีอยู่อีกนิดนึงเพราะว่ามันอยู่ปลายเทรนนะฮะมันจะทำให้กราฟยังไม่เคลื่อนที่ไปไหนหรือว่าจะเคลื่อนที่ก็จะเคลื่อนที่ในกรอบผลปรากฏว่านะครับ ก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆส่วนอันนี้เป็น Action Market นะครับค่อนข้างจะสวนทางกันเมื่อวานเราวิเคราะห์นะครับว่าผลการคาดการณ์นั้นนะครับทำให้จะกดค่าเงินดอลลาร์ไว้แต่ผลที่ออกมานะครับทำให้ค่าเงินดอลลาร์ถูกหนุนขึ้นมานิดนึงนะฮะแต่เปอร์เซ็นต์การ คาดการณ์นั้นไม่เยอะนะครับตัวเลขออกมาไม่ได้เยอะตามที่เราคาดการณ์ดังนั้นนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟแบบนี้เห็นไหมครับ ปัจจัยกระทบค่าเงินนะครับสวนทางกับฝั่งที่เป็นเทคนิคนะฮะใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะครับมันจะทำให้เกิดการเหวี่ยงของกราฟหรือว่าเป็น sideway กรอบกว้างนั่นเองนะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับแต่นะฮะตรงนี้มี sto ทำซูเปอร์ทิ้งไว้นะครับบางคนนั่นสันนิษฐานและคาดการณ์ว่านะครับมีโอกาสที่จะทำ lower low แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมนะฮะตรงนี้นะครับเขาอยู่เหนือเส้นแนวจิตวิทยาเปอร์เซ็นต์การเกิดมันจะมีน้อยกว่าที่จะอยู่ข้างบนนะครับนะฮะแบบนี้นะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะตอนนี้กำลัง สร้างหลุมอยู่นะครับไม่รู้ว่าหลุมนี้จะลึกได้ขนาดไหนนะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับตอนนี้ก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงก็คือเข้ามาอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วอันนี้ก็เป็นเรื่องของ supply นะครับ effective expansion นะครับแต่ตรงนี้นะคนที่ เปิดออเดอร์มาตั้งแต่เมื่อวานนะครับนะนี่ประมาณ1,000 กว่าจุดแล้วก็น่าจะมีโอกาสที่จะอยากจะปิดกำไรเพราะว่าอันนี้มันเป็น time frame ที่เล็กนะฮะก็จะไม่มีการยืด time frame ว่าถือออเดอร์ยาวสักเท่าไหร่นะฮะส่วนแรงซื้อนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่1ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนั้นในระยะใกล้อาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับดังนั้นเมื่อในระยะใกล้อยู่พักตัวอยู่บริเวณนี้นะครับบางคนบอกว่าอาจารย์นะฮะมันจะเป็น pattern trend ขาลงหรือยังนะครับ เกือบแล้ว นะฮะ เขาอยู่ปลายเทรนนะครับเราสันคาดการวิเคราะห์มาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วว่าตรงนี้นะครับเขาอยู่ปลายเทรนแล้วดังนั้นนะฮะเขาจะอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ก่อน หากเขาจะลงนะฮะเขาจะทำ pattern trend ที่ขาลงที่ถูกต้องนะครับเราถึงจะเจอโซนคาดการณ์นะฮะ เราถึงจะเจอ supply zone นะครับแต่หากเขาจะขึ้นนะฮะ หากเขาจะขึ้นต่อเราถึงจะเจอ demand zone ก็เป็นการวางแผนกรอบนะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินในวันนี้คงไม่มีอะไรมากแล้วนะครับทำให้ กราฟยังคงทรงๆอยู่ในกรอบเท่านี้แหละนะครับเพราะว่ามันเป็นวันศุกร์เนาะเป็นวันตลาดวายแล้วนะครับแล้วก็เมื่อวานนะเป็นเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างจะแรงเลยทีเดียว นะฮะเมื่อวานนะครับเป็นเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างจะแรงเลยทีเดียวดังนั้นนะครับการวางแผนเทรดวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมายนะครับก็เทรดตามการเคลื่อนที่ของกราฟในระยะใกล้หรือว่าใน time frame ที่เล็กลงได้นะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับว่าลักษณะของกราฟที่เขาเดินทางเห็นไหมฮะเขาเดินทางเป็น pattern trend ขาขึ้นมาตั้งนานแล้วนะครับมา 2-3 อาทิตย์แล้วจากสัญญาณของเราเรานับจากเส้นแนวจิตวิทยานะครับนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้วตั้ง 90 แท่งนะฮะ90 แท่งนะครับตอนนี้อยู่ในโหมดของการพักเบรกอยู่ที่ประมาณ30 กว่าแท่งนะครับดังนั้นนะครับหากตรงนี้นะครับ หากเขาจะเดินทางต่อนะครับหมายความว่าเขาจะต้องเป็น หากเขาจะลงต่อเนาะนะฮะเขาจะต้องขึ้นไม่เกินไฮเดิมก็คือ 1,600 จุดเราถึงจะเจอโซนคาดการณ์ที่เรียกว่า supply zone นะครับ แต่หากเขาจะขึ้นต่อเขาจะต้องทะลุขึ้นไปก่อนนะครับเกิน 2,000 กว่าจุดขึ้นไปเกิน 1,600 จุดขึ้นไปนะครับหลังจากนั้นจะเกิดการพักตัวเราถึงจะเจอ Demand Zone นะครับแบบนี้นะฮะการวางแผนเทรดจะต้องเป็นไปตามการเคลื่อนที่ของกราฟที่เป็น real time นะครับเป็น pattern trend หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็น technical นะครับแล้ว ต่อไปนะฮะเราจะคาดการณ์และสันนิษฐานว่านะครับกราฟจะเดินทางด้วยปัจจัยการเคลื่อนที่นะครับปัจจัยมีอยู่ 3 ลักษณะใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะครับก็คือตัวเลขเศรษฐกิจนะฮะแล้วก็ฝั่งของนโยบายนะครับแล้วก็เป็นของเรื่องของ real time และเรื่อง panic แล้วก็เรื่องจิตวิทยาการเทรดนะครับใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะครับดังนั้นนะฮะอาทิตย์หน้านะฮะเราก็คงมาต้องมาวางแผนกันใหม่ว่าลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับเราจะวางแผนกันยังไงแล้ว action ที่เกิดนะครับตัวเลขที่ประกาศจะมีผลอะไรกับการเคลื่อนที่ของกราฟบ้างแบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับเรามีเรียนกลุ่มออนไลน์กันนะครับวันเสาร์ที่ 26 กุมภาพันธ์นะครับท่านที่สนใจก็ทักทายกันมาได้นะครับส่วนท่านที่เคยลงเรียนแล้วก็สามารถ confirm การเข้าเรียนนะฮะได้เลยนะครับ confirm แล้วก็เข้าเรียนด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ